หยุดขี้เกียจผมจะทำให้คุณเลิกนิสัยนี้ได้จริง ฟังให้จบ เพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไม่ใช่คำปลอบใจสวยหรู แต่มันคือการปลดล็อกตัวตนของคุณที่แฝงอยู่ภายใต้ข้ออ้างและความสบาย เริ่มจากความจริงข้อแรกที่ทุกคนมักหลีกเลี่ยงคือ ความขี้เกียจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณ มันคือผลลัพธ์ของระบบภายในที่ทำงานไม่ถูกต้อง และวิธีคิดที่หลอกตัวเองให้รู้สึกปลอดภัยโดยไม่ต้องลงมือทำ เมื่อคุณเข้าใจว่ามันเป็นระบบ คุณจะเลิกโทษตัวเอง และเริ่มแก้ที่ระบบแทนการโทษใจ โค้ชที่เก่งไม่ถามว่าทำไมคุณขี้เกียจ แต่ถามว่าระบบในชีวิตคุณตั้งค่าไว้อย่างไร ให้เลือกความขี้เกียจ ผมจะให้ สาม สิ่งที่คุณต้องทำตั้งแต่วันนี้ ข้อแรกคือการออกแบบแรงกระตุ้นให้เล็กพอที่จะทำจริงได้ แต่ใหญ่พอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม อย่าพยายามเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว เริ่มจากงานเดียวที่คุณจะยอมทำทุกวันเป็นเวลา เจ็ด วันติดต่อกัน ตั้งเป้าเล็กจนคุณไม่มีข้อแก้ตัวเช่นทำแค่ สิบ นาที ฝึกทำจนเกิดนิสัยแล้วค่อยขยายเวลา ข้อ สอง คือการสร้างต้นทุนทางสังคมให้กับความขี้เกียจของคุณ ประกาศเป้าหมายให้คนที่คุณเคารพฟัง ตั้งเวลาให้คนหนึ่งใช้กับคุณ และคุณจะได้แรงกดดันเชิงบวกที่ทำให้คุณลุกขึ้นทำจริง ข้อ สาม คือการทำงานกับตัวเล่าเรื่องภายในของคุณ สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองในใจเช้าเย็น จะกำหนดพฤติกรรมประจำวัน คุณต้องเปลี่ยนจากฉันขี้เกียจเป็น ผมกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างวินัย แบบที่ฟังดูเป็นความจริง และทำให้คุณลุกขึ้นมาทำฟังนะ ความขี้เกียจมักจะถูกปกป้องด้วยความรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม หรือถ้าฉันยังไม่รู้มากพอฉันจะล้มเหลว แต่ความจริงคือความพร้อมจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มทำจริง ไม่ใช่เกิดขึ้นก่อนทำคนที่รอความพร้อมตลอดไปจะไม่มีวันเริ่ม เราต้องสร้างความพร้อมจากการลงมือทำเล็ก ๆ เป็นประจำ คุณต้องฝึกให้สมองเรียนรู้ว่า เริ่มลงมือทำแล้วไม่ได้เป็นอันตราย แต่เป็นเรื่องปกติที่นำไปสู่ผลลัพธ์จริง อย่าลืมเรื่องพลวัตของแรงจูงใจ แรงจูงใจมาและไป ส่วนวินัยคงอยู่ ถ้าคุณสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้งานนั้นง่ายขึ้น เอาสิ่งล่อใจออกจากรัศมี เรียงสิ่งของให้การทำงานต้องเกิดเป็นค่าเริ่มต้น เช่น ถ้าคุณอยากเขียนบทความ วางสมุดกับปากกาไว้ที่มุมโต๊ะที่คุณเห็นทุกเช้า ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย วางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเป็นการโกงที่ชาญฉลาด เพราะมันใช้แรงเสี้ยววินาทีทำให้คุณเลือกทำมากกว่าทำไม่ได้ มีอีกอย่างที่คนมองข้ามคือการจัดการกับความเหนื่อยและอารมณ์ ความขี้เกียจมักจะมาจากการสะสมความเครียด หรือการขาดการพักพื้นที่แท้จริง ถ้าร่างกายและจิตใจไม่พร้อม การบังคับตัวเองจะไม่ยืนยาว คุณต้องตั้งเวลาให้การพักอย่างมีคุณภาพ เช่น นอนให้พอ กินดี และมีช่วงที่ปล่อยว่างจิตใจบ้าง และคุณจะมีพลังพอที่จะทำงานที่ต้องใช้ความพยายาม ตอนนี้มาพูดถึงเครื่องมือปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับ ทุกเช้าให้คุณทำพิธีเริ่มต้น ห้า นาที ที่ยึดเป็นกฎไม่พลาด เช่น ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ยืดเหยียด สอง นาที เขียนหนึ่งบรรทัดของงานที่สำคัญที่สุด แล้วลงมือ สิบ นาทีแบบโฟกัสที่สุด
ทำแบบนี้ เจ็ด วันแล้วสังเกตความแตกต่าง เพราะวิธีเล็กๆ จะเปลี่ยนสถานะจากยังไม่ได้เริ่มเป็นกำลังทำได้เสมอ อีกเทคนิคคือการใช้ time block แบบ ยี่สิบห้า นาทีทำงานเต็มที่ แล้วพัก ห้า นาทีทำสลับกันสักสี่รอบ แล้วให้รางวัลตัวเองด้วยกิจกรรมสั้นๆ ที่มีความสุขจริง ๆ
ถ้ายังรู้สึกย้อนแย้งและเผชิญหน้ากับความอยากยอมแพ้ ให้ถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า ผลลัพธ์ที่ฉันจะได้จากการไม่ทำในวันนี้ จะส่งผลอย่างไรในอีกหนึ่งเดือน หก เดือน หนึ่ง ปี การมองผลลัพธ์ในมุมเวลาใหญ่ จะทำให้คุณไม่ตกหลุมคำว่า แค่วันนี้ ที่สุดท้ายกลายเป็นปีของการเลื่อนของ และถ้าคุณถูกคนรอบข้างดูหมิ่นหรือไม่เชื่อ ให้ใช้มันเป็นพลังเปลี่ยนแปลงเถอะ ให้ความสงสัยของคนอื่นเป็นเชื้อไฟ ไม่ใช่เหตุผลให้คุณหดกลับ ผมต้องการให้คุณทำสิ่งหนึ่งตอนนี้ ถ้าคุณตั้งใจจริง เขียนเป้าหมายที่ทำได้ในสัปดาห์นี้แค่หนึ่งเป้าหมาย แล้วผมต้องการให้คุณทำงานกับมันทุกวันอย่างน้อย สิบ นาทีโดยไม่มีข้อแก้ตัว ประกาศเป้าหมายนั้นให้คนหนึ่งคนที่คุณไว้ใจ แล้วให้เขาถามคุณทุกวัน คุณจะประหลาดใจว่าพลังของการประกาศและการลงมือทำเล็กๆ จะสะสมจนเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า การเลิกขี้เกียจไม่ใช่เรื่องของความเข้มแข็งเพียงวันเดียว แต่มันคือการออกแบบชีวิตที่ทำให้การลงมือทำเป็นค่าเริ่มต้นของคุณ ถ้าคุณยอมรับกระบวนการนี้และลงมืออย่างมีระบบ คุณจะกลายเป็นคนที่ทำได้โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะคุณแข็งแกร่งกว่าใคร แต่เพราะคุณวางระบบให้ชนะความขี้เกียจทุกวัน ถ้าพร้อมเลือกเป้าหมายหนึ่งข้อตอนนี้ แล้วบอกผมมันเถอะ ผมจะเป็นโค้ชที่ตามคุณไปทุกก้าว คุณต้องเข้าใจสิ่งที่ลึกที่สุดเกี่ยวกับความขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่ใช่ความล้มเหลวของตัวคุณ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวเอง ที่สมองสร้างขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน สมองของเราชอบอยู่ในโซนปลอดภัย และทุกครั้งที่คุณจะทำสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่ท้าทาย สมองจะหลอกคุณด้วยความรู้สึกว่าเหนื่อย เบื่อ ไม่มีแรง ทั้งที่ความจริงแล้วมันคือการต่อต้านความไม่คุ้นเคย เพราะงั้นคุณต้องไม่มองความขี้เกียจว่าเป็นศัตรูที่ต้องกำจัด แต่ต้องมองมันเป็นว่าสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังก้าวเข้าใกล้สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วคุณจะชนะมันได้ยังไง คุณต้องเริ่มจากการปรับความหมายในใจ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขี้เกียจอย่าพูดว่าฉันขี้เกียจแต่ให้พูดว่า นี่คือสัญญาณว่าฉันกำลังเติบโต เมื่อคุณเปลี่ยนกรอบความคิด ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นแรงกระตุ้นให้คุณเดินหน้าแทนที่จะถอย คุณจะไม่กลัวมันอีก คุณจะใช้มันเป็นไฟบอกทาง ผมจะเจาะให้ลึกไปกว่านี้ สาเหตุหลักที่คุณขี้เกียจเพราะคุณยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองชัดเจนพอ คุณไม่เชื่อว่าการกระทำเล็กๆ วันนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณจริง ลึกๆแล้วคุณกำลังถามตัวเองว่าทำไปทำไม มันจะมีประโยชน์จริงเหรอ และเมื่อคุณไม่เห็นความหมาย ร่างกายก็เลือกนอนต่อเล่นมือถือ หรือหาความสุขเล็กๆแทน เพราะสิ่งนั้นมันให้รางวัลทันที ต่างจากการทำงานหนักที่ผลลัพธ์ยังไม่มาในตอนนี้ ดังนั้นคุณต้องสร้างความหมายส่วนตัวให้กับทุกสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ทำเพราะใครบังคับ แต่ทำเพราะมันเชื่อมโยงกับชีวิตที่คุณอยากมีในอนาคตจริง ๆ คุณอยากเลิกขี้เกียจไปจนวันตายใช่ไหม งั้นคุณต้องถามตัวเองทุกเช้าให้ได้ว่า วันนี้ถ้าฉันเลือกที่จะขี้เกียจ ฉันกำลังฆ่าอนาคตเวอร์ชั่นไหนของฉันทิ้งไป และวันนี้ถ้าฉันลุกขึ้นทำ ฉันกำลังสร้างอนาคตเวอร์ชั่นไหนให้เกิดขึ้นจริง คำถามสองข้อนี้คือเข็มทิศ มันจะปลุกสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในตัวคุณ และเมื่อคุณเห็นภาพอนาคตชัดเจนพอ ความขี้เกียจจะกลายเป็นศัตรูที่คุณไม่ยอมให้มันชนะเอก อย่าลืมว่า คนขี้เกียจจริง ๆ แล้วไม่ใช่คนที่ไม่ทำอะไร แต่คือคนที่ลงทุนผิดที่ คุณลงทุนเวลาไปกับความสุขระยะสั้น แทนที่จะลงทุนกับอนาคต การเลื่อนทำงาน การดูซีรีส์ การเล่นมือถือ มันคือการลงทุนที่ดอกเบี้ยติดลบ แต่การลงมือทำงานแม้จะเหนื่อย แม้จะไม่ได้ผลลัพธ์ทันที นั่นคือการลงทุนที่ดอกเบี้ยทบต้น วันที่คุณเข้าใจสมการนี้ คุณจะไม่มีวันเรียกขี้เกียจอีก คำถามคือ คุณอยากเป็นนักลงทุนที่ฉลาดในชีวิต หรือคุณอยากเป็นนักพนันพิษปล่อยให้ทุกวันหมดไปกับความสุขชั่วคราว